ครับพี่จองวัยรุ่นรถไถแดนใต้ครับ นี่ก็แดดโอแล้วรถเข้าไว้ในโรงครับแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเลยโทษแบบมีดตั้งมาเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คอยทีเดียวเลย คอยลงต้นป้ามทีเดียวเลยเอาขึ้นมาลางทีเดียวเลย อย่างนี้สักวันสองวันก็ เข้ารอบแล้วแต่งป้าม เราต้องเอารถไถเข้าไปต้น น่าจะ อย่างไม่แห้งก่อนเลย ต่างรถยังเข้าไม่ได้ก่อนต้องเอารถไถเข้าต้นอยู่ที่นี่ ต้นไปมีตั้งไว้เลย นู่นรถไว้ในโรงข้างล่างเดี๋ยวพาไปเลยรถ จอดไว้เดี๋ยวค่อย เข้ารถปาล์มเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาล้างทีเดียว แรงเลยครับแรงหลายวันแล้วแรงก็เรารักสามสี่วันได้แล้ว แต่แรงดีอยู่ก็วันสองวันนะแต่ว่าวันนี้ เนี่ยรถไถจอดอยู่ในโรง จอดตาก้นมันก็เกลี้ยงเวลไปครับแต่ว่าเนี่ยมันเป็น เอ่อคราบน้ำเพราะว่าคราบไปโรยน้ำมันอกอะโรยแต่ว่าเราใส่น้ำมันโซล่านั่นน่ะโรยมันอกเนี่ยตั้งมันอยู่นี่ ฝ้าตั้งมันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ผมใส่ตรงมันอกตรงนั้น พกลงในร่องนั่นเดี๋ยวนี้มันลงมาข้างล่างนี่ มันเป็นคราบน้ำมันอยู่ เดี๋ยวก็เคลียร์ก็จัดก็ล้างทีเดียวเลย นี่คือตัดหญ้า แต่ก็แต่ตัดหญ้าก็ถือว่า เนี่ยน้ำเองเนี่ยในนี่ เป็นดินนี่ในนี่ชีดออก ไว้นานๆไม่ได้เนี่ยขึงแต่น้ำเพิ่งแห้งแต่ว่า เนี่ยรอยแป๊บแตะโมจงรบกวนนู้ แป๊บแตะรอยน้ำมันซึมก็ไม่ได้ล้างสิ แป๊บแตะน้ำมันมันชุดมาใส่ มันก็จอดไปในโรง นี่โลข้างนี้คือแรงเพราะว่ามันเป็นโลควายขวาไอ้โลควายซ้าย โลควายซ้ายนี่มันจะคือแรงกว่าโลควายขวา เพราะมันมุ่นมากว่า พี ที โอ น้ำยับเองเนี่ย ไม่ใช่ยับเดี๋ยวไม่เองเนี่ย นี่เองเรียนในนี่ แล้วก็จีดทีเดียวเลยเดี๋ยวเข้าไป ในส่วนป้ามเข้าไปตุกป้ามมันก็คืออยู่ที่นี่ เราฟังนี่ก็ยังพอได้อยู่ย่างฟานุเปลี่ยนแล้วฟานุเปลี่ยนไม่เลย จัดมาไม่แล้ววันนั้น เนี่ยแป๊บเส้นนี้เตะนะ แป๊บข้างล่าง นี่นี่นี่เส้นนี้ เส้นนี้เตะมันมาไปมีดข้างหน้านี่ โอ้เตะข้างล่างนะ โอ้ยยังเหมือนกับน้ำมันอยู่เลย เรียกข้างล่างจูดเลย ขีดมันขีดขึ้นไปข้างบนนู้น นั่นมันเป็นสาย นั่นนั่นเป็นสาย สายเอาเล็กอยู่ มันเตะตรงนั้นเลยตรงนี้จูด สายเอาเล็กอยู่ข้างใน เตะแล้วมันจูด จีดไปข้างล่างนู้น วันนี้ก็โกทีเดียวเลย ล้างทีเดียว เนี่ยโลข้างโลโลนี่มันไม้มันขี้ก้าวไปเนียน ต้องทำเล็กครบไปเล็กนี่เล็กวงต้องทำเล็กไว้ตรงนี้ เราเบียดข้างต้นมาขึ้น ส่วนมาต้นยางไม่ค่อยได้ข้าวไหมเพราะว่าเราไม่นั่นต้นยางแต่ส่วนมาจะไปเบียดไปข้าวไปในป่าจะไปเบียดไม้อื่นได้ไหมนะ ไปไปรกๆไปแต่ว่ามีโลไม้ได้ไหมนะส่วนมา คือแต่ว่าว่าต่อเคียมแต่เราเลเมนได้ไหมนะแต่ต้นยางเรามาข้าวเคไหมครับ ต้นยางของเขา แต่เบียดต้นยางมันนี่ก็อยู่เลยแหละ นี่ไม่ใช่ไม้ยางนี่มันรอยไม้มันเป็นเศษไม้เคียมนะ ส่วนมาก แต่ไม้ยางได้ไหมต้นยางต้น ไม้ที่ก็เว้นเว้นไว้ในโรงยางได้ไหมนะไปนู่นต้นยางไปนี่ต้นไม้ได้ไหมนะ ถึงเราว่าเออไอ้รถมันเล็กกันถึงช่องแต่ว่า ส่วนมากจะลดได้ไป แต่ว่าฐานล้อหลังมันจะกว้าง จะกว้างกว่าฐานล้อหน้าเพราะว่าฐานล้อหลังมัน เขาขยายฐานออกมา นั่นนะกับบางคูน กับบางคูนออกมาครึ่งนึงเลยแหละ ครึ่งโลครึ่งดอกมาเลย ได้กว้างกว่าล้อหลังเพราะว่าการตรงตัวมันจะดีว่าเวลาแข่งเวลาที่ ไม่ค่อยมือเลย มันแข่งได้มาก รถมันเล็กกันซึ่งจำเป็นท่านหลังมันต้องกว้าง กว้างกว่าล้อหน้า โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวข้าวส่วนปาล์มเสร็จแล้วก็มาล้าง